สวัสดีครับอันนี้ก็ภาคที่สามนะคะ จากภาคที่สองกับภาคที่หนึ่ง ผมได้ทำมานานก็คือ เออ เออผมเออโหลมาค้าใหม่ เออเพราะมาครับนั้นมั่งแหละผมเลยมาทำอังใหม่ เพราะสภาพตัวผมก็จะเปลี่ยนนิดนึง ดี อันนี้ผมก็ยังไม่ใส่อะไร เดี๋ยวผมไปใส่แป๊บนึง ใส่ของที่มันสำคัญ อืม แอปเปิ้ล และตอนนี้ผมก็จะไป สิ่งที่สิ่งที่ผมเลี้ยงไว้ สิ่งที่ผมอยากเลี้ยงไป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  ตอบสิ บอกเลยจะมา ตอนนี้ผมก็มา ทำเออ บ้างหลายอัน ตั้งแต่ผมเกิดตรงนี้ผมตัดต้นไม้มาเยอะแล้วก็ทำบ้างจะบักถ้าเอออะไรวะ จะ เออ ชั้นที่หนึ่งไปชั้นที่สาม โอ้ยขอโทษ ขอโทษนะก๊อกกี้ ปองกี้ป๊อกกี้ ผมพาไปดูด็อกกี้ของผมไหมครับ ตะโกนมาตั้งแต่เมื่อวานยังเป็น เอ้ยตะโกนมาตั้งแต่วันพฤหัส มาวันเสาร์นี่โอ้ เนี่ยครับด็อกกี้ เขายังไม่ได้เลี้ยงมันว่า เขายังไม่เจอ skeleton skeleton มันดอกกระดูก เพราะตัวมันเป็นกระดูก
เราจะลงไปดูมาที่ผมขออยู่ไม่เยอะข้าจะย้ายที่
นะครับใช่ใหญ่ โอ้ยใหญ่ ใหญ่จริง โอ้ย เดี๋ยวแป๊บเดียวยังได้เลย อืม ข้างใน
ระยะหายิงจังวะ ทำไมต้องสูงด้วย แค่หัวมืออ้าอ้าอ้าแสบเท้า ไม่ไหวเลย
อ๋อไม่อยาก ไม่อยากทำมาที่สุด
ทุกคนไม่รู้แต่
ทุกคนอาจจะเห็นในคลิปแล้ว เอามา เสร็จแล้วก็ จะวางท่ออย่างนี้ วางประมาณชั้นไหนก็ได้ เสร็จแล้วก็ อ๋อฮะ what the fuck ไม่จ้ะ การสืบแบบนี้ง่ายนิดนึง ตัวอะไร ไม่นะ ไอไอกิปเปอร์ไอกิปเปอร์ ไอกิปเปอร์ไอกิปเปอร์ อืม ของเยอะจังเลย ของเยอะจังเลย ปจะไม่ยอมไม่ขอผมหาย แล้วขอผมหายมาเสร็จไหม ก็จะ ไฟไฟไฟ ไฟแชะช้าง ไม่ใช่ไฟแชะ คือระทับ เครื่อง จัง ไอ้เพิ่มระเบิด อืมเรื่อย ดีดีเอา
โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ
เกมห้างดงดิง อืม อืมดูดิงไม่เป็นไรหรอก อู้ ไม่เป็นไรหรอก อู้ เนื้อไหนไฟ เนื้อไหนท็อป อืมต้องขาใหม่แล้วนะ นะ นะเว้ย เราต้องให้ฉันทำใหม่เว้ย โอเคไม่ได้ ทำใหม่ก็ได้ เอาหมดเลยมา ทำไม่ไหว สมบูรณ์ราคาบ้านนี้ก่อน อือ ไม่ได้จบ บอกก็ดี เขาไม่ได้จะดีหรอก ดูสิเอา ตี ตีติงติงติง ติงติงโอ้ รู้มั้ง ไอ้เจอเราไปที่กัน นี่มันนั่งสิ ไอเซกเลวิจิกาโลวิจิกิเจเลจิกาดิจิเบียวจังเลย เบียวจัง เมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จะได้ ไม่ได้หรอก ทำตามก็ได้ ฮะ ลงมา ถ้าของเรา อึ เก่งต้องขาจะตาย เออจบสักที ถ้าผมเหยียบไฟ ท็อปแล้วผมจะเป็นอะไรนะ ลงน้ำดีกว่า เอาสองอัน ฮะ ไม่ปลาสองอันเป็นว่า เกมเบียว อ๋อฮะอะไรวะ ทำไปทั้งคืนจ้ะ ก็จะส่งได้ หน้าของผม ให้ creeper มันระเบิดให้ก็จบแล้ว แต่ไม่ไม่มี creeper ไม่มี ไม่ได้ ไม่ได้ ทำต่อดีกว่า ถ้าตอนนี้มันไม่ได้นะ บ๊ายบาย นี่ปลามากินหมดแล้วเว้ย ปลามากินดิน ปลากินดิน ทำไมวะเลย สกิลตัง บอกเลยไม่มี skeleton ไม่มี skeleton ละ อืม ป้องกันแสงอาทิตย์ป้องกันแสงที่แสงที่แสงที่ แสง ทำไมยิงได้วะ ทำไมฉันยิงไม่ได้ อืมไม่ดักกระดูก skeleton เจอ skeleton ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรก ต้องหลายครั้งเลย ทำไมยิงสิ ทำไม อืมจะตายจะตาย ตอบแล้วไหม ไม่ตอบอะไรเลยอุตส่าห์จะให้ไปดอก อุตส่าห์จะให้ด็อกกี้ แต่ด็อกกี้ไม่ได้ ด็อกกี้บอกว่าไม่หรอก อันนี้ไม่ได้เดี๋ยว จะใช่นะให้ไปสิบล้าน เอาแบบนั้นไหมเราจะฟอตรงเนี้ย ทุกละ บ๊ายบายนะ ทุกคนบ๊ายบาย